สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย
สวัสดีค่ะ วันนี้
เมื่อนี้ ถึงจะเป็นวันพาเข้ากับมาหาอยู่หากินเนาะค่ะ
นี่คนบาปสิเฮ็ดบาปขึ้นกันเสเมื่อวันทำบุญ
ว่าให้โมนั่น
เออ
ว่าให้คนนั่น
เมื่อวันทำบุญนะคะ นางจะทำบาปขึ้นที่สุด
อ่านี่นะคะเหยื่อของเรานะคะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เหยื่อนะคะ
อันนี้สาพ่อปูแม่ย่าของดิฉันเองนะคะ
เอารู้สึกว่าแต่ของดิฉัน
เออก็แล้วแต่ละเนาะ ปากไผ่ปากมั่นอยากว่าจังใดก็ได้ บรรยากาศดีมาก <coughs> มีบัวแดงด้วย จะมาดูกันนะคะว่า เราจะใช้เวลากี่นาที <coughs> ว่าหญิงตึง อ๋อคุณพี่ลูกนัดสันดอก คุณพี่
ว่าสายาอุดรจังเลย
ว่าคุณพี่ลูกนัดเขาจะใช้เวลากี่วินาทีในการทำบาปกัน นะคะ <laughs> นางถนัดนักนะคะ เขาสิลงป่ามือใดเกาะบ้านเฮ้านะ เออต้องต้องเงี้ยงอะเห็นอิตาปาน้ำ
อาตามันคือบอกกินของข่อยสั่น
โอ้ยว่าเป็นแต่ได้ดอก มึงเนี้ยเอาเข่ากับเอาข้าวเหนียวซื่อๆเนาะ กับประมาทมันโพดป่ากันนะ
มันกระเบิงแล้วสองโต
บ่
เออ
เอาแล้วคือจีเก่ง
เนาะพี่แม่นกระสารแน่บอกอีก
บ่แม่นเรามีมนต์บ่ บ่แม่นมีมนต์เรียกป่ะ
นี่เด็กปลาจ้ะ
อ้า เอาแล้วคือหมานแท้ เอาพี่น้องข้าวเหนียวซื้อๆก็ได้เด้อค่ะป่าหัน
กระป่าเลี้ยงเองเนี่ย
เอาบ่ โอ้สงสัยป่าบ้านนี้จะกินข้าวเหนียวนะคะ อืม อืม เอาเลิศแท้ เบิ่งเด้อเบิ่งอีขี้บาปเนี่ยมันสิได้จักโตเด้อพี่น้อง
สายยากเลย
ดูไปค่ะ ป้าไม่ตอดฮอตปลอมนะคะ ป้าเขาก็จะเลือกอยู่ว่า เป็นของใครของใครหันน่ะ
อืม
อืม เจ้าของสะ เอาหันดิป้าแล้วโยนลงปุ๊บแล้วดึงขึ้นปั๊บเลยเด้อ
กูจะง่ายไปข้างหลังนี้ดอก
<laughs> เบิ่งไปที่นี่บัดเพิ่นก็สิอิสาเขาเพิ่นก็สิย้ายมองนั่นมองนี่เด้อบัดนี้
เริ่มเริ่มที่อีกครั้ง
อ้า เราได้สองตัวแล้ว เออ
กระเทยมาแสกแมกอยู่ค่ะที่
บา กระ กระเทยบ่ได้หยังนี่ล่ะ
เริ่มโยนแล้วค่ะ
จังซี่ล่ะเขาว่ากระเทยหากินบ่หมาน อืม มาเฮ็ดอันกวนบ้านกวนเมืองเขาอยู่นี่บ่ได้ประโยชน์ประเย้าหยัง เมือง ป่าแล้วโยนลงวึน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 ดึงเอาดึงเอา อืม ฉะนั้นก็ไปวุ่นเข้าเจ้าแล้วเด้กวนน้ำให้คุณเด้ ยิงนี่มันไม่ได้มีประโยชน์อีหลีเด้
ตอดอีละสู
นาง
ป่ามันจะได้หันบอก
เออนางไม่ได้มีประโยชน์จริงๆนะ อืม <coughs> เบิ่งอ๋อป่าตอดป้อมยึดตึงแล้ว <laughs> เอาป่าเริ่มตอดป้อม ป่าเริ่มตอดป้อมยิงตึงแต่ว่าป้อมมันคำใหญ่เนาะ ตึงกระเด็นแต่หาสิบหกหาสิบเจ็ด
แม่นอยู่เห็นไหมที่เก่าขึ้นหล่อนได้ดีหญิง หือ
ป้อมใหญ่มันก็สิกินจังไดล่ะ ว่าวันนี้เราจะต้องได้กินปิ้งปลาแน่ๆเลย
เขาก็แล้วเสร็จได้เสียอีตาป้าป้าป้า
เอาแล้วได้อีกเลยเด้อเอาเจ๊ตึงเจ้าต้องได้จักตัวหนึ่งเด้อ ถ้าเจ้าบ่ได้จักตัวหนึ่งข่อยบ่
ว่ามันสันทำบาปบ่ลงบ่มือนี่
ข่อยบ่ปิดเขีย มันค้ำใหญ่โพด
อ่าน่ะหญิงเบ็ดทนายหญิงย่างไปเอาขันมันหลายก็ได้นี่เข่านั่น
<laughs> โอ้ยมันก็ค้ำใหญ่โพดเนาะป่า
พี่แหม่มแล้วกระทายเป็นอยู่
เฮ็ดว่าเป็นก็เฮ็ดว่าเป็นให้ ปลาเริ่มตอดนะคะ ปลาเริ่มตอดป่อมแล้ว
ว่ามันหลอดแจกแทรกแล้วบุนี่ อ้าวมันคือหยอกฉันดีค่ะ
โอ๊ย แม่เข่าเจ้าข้ามใหญ่อีหลีรู้จักเรียนรู้จากสิ่งรอบข้างเนี่ยโอ๊ย
อ้าวอีนี่กูก็อยากได้ตัวใหญ่แหมกูไม่ได้อยากได้ตัวน้อยแหมแพ้คาดออกแหมอิงกินไม่ได้กับป้อยไปสิยังมากไม่
โอ๊ย นางได้นางได้เข่งนะจ๊ะ
ฉันบอกแล้วไงนี่ค่ะมาแล้วค่ะหนึ่งค่ะ สวยไหมคะ
อีคิวบาบ
หลังจากหาปลาแล้วนะคะ สาวร่างยักษ์ของเรา ก็มาทำการ ก่อไฟนะคะอันนี้เขาเรียกภาษาอีสานเรียกว่าคนดังนะคะ ดังไฟ
ผู้สาวดาวผู้สาวดาวยั่วแล้วเป็นคนดังอยู่แล้ว
<laughs> ดังจริงๆแล้วนะคะครูสาวดาวยั่ว พี่น้องเอ้ยนางยองโยกับบัไดตะลิตนแล้วอยู่ว่าสิบอก
ย่านหน้าคุบใส่อันนี้อยู่
ว่าสิบอกแล้วกือเงินมาหินอ่อนมานางอยู่
นี่นะคะคนสับมะละกอของดิฉัน มาดูกันว่านางจะสับแบบไหน
วันนี้จะสับแบบผู้ดีค่ะไม่สับแบบปกเปกปกเปกนะคะ
มะละกอเราต้องแบบว่าเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ สับแล้วก็ต้องแบบ นี่นะคะ การสับมะละกอที่ถูกต้องก็คือมีดต้องคม นะคะ ถ้าถ้าสับมะละกอไม่เป็นคือดิฉันจะไม่ให้สับเลยนะคะ ถ้าจะมาสับไอ้ชิ้นเล็กๆ เป็นเหมือนเส้นผัดหมี่จะไม่กินนะคะ มานะคะ หลังจากที่ไปตกปลามาก็มากินส้มตำ นะคะ ตำ มื้อนี้ใส่บักพริกจัก ยี่สิบหน่วย ที่ขาดไม่ได้เลยคืออันนี้ เข้ามาใส่หลายแล้วค่ะ <laughs>
ยังไม่ได้ถ่ายในครกนะคะท่านผู้ชมในครกก่อนที่จะใส่นี่ก็มีแล้วค่ะ
น่าอร่อยเชียว <laughs> ดารารัตโฮมสเตย์นะคะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวแขกกับเข่าเดี๋ยวแขกก็ออก
อืมในบ้านก็ทำความสะอาด
แขกออกแม่บ้านทำความสะอาด ทำความสะอาดได้ครึ่งนึงแขกกับเข่า ดาราโฮมสเตย์ ผลงาน สิทธิ์เบ็ดของอีแม่ตึงนะคะ แม่ตำหุ่งแซ่บๆ
นี่หาหมูกิน
ซีมังป่าเพิ่นก่อน
นี่มันกระแสบเลยหญิง อืม
อืมแซ่บไปดี แบบไม่ได้หมักเกลือไงหมักอัน หมักซอสนะ แซ่บ
ต้มข้าว <laughs> มันสิอุ่นท้องบ่ต้มข้าวจังหน่อย
กินดูเอา
เอาคือบ่ตักป่นปลามาให้กี้นำแหน่
บอบอยขอยบอกกินปนนะ แต่ว่าขั้นมือไหนหิวหิวกับบ่ได้ว่ากันนะวะ
เมื่อได้ตายเข้า
อืม
กินบ่แล้วคาบเสากินคน
อืม
กินแล้วก็หิวเลย
ถิ่นเลย
ก็จะเอาพ่วงข้ามมาปลูก
ก็อิจฉาข่อย
บอกเขาจะไปปลูกโรงเรียน จะไปปลูกไปโรงเรียนเห็นมันสวยเวลาใส่สูทผ่าข้ามมาไปทายกับพ่วงข้าม ว่าจังได้กับบัไดใหญ่อยู่จากโรงเรียนนี่ละ แซ่บ แซ่บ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  มาค่ะบูซ่ามาเบิ่งเรื่องขานิท่านกล่อมเรื่องท่อละพี่ หลักกะท่อละผ้า